ปั้นสัตว์อสูรให้เทพด้วยการปั๊ม skill ตอนที่ หกถึงเจ็ด ฉันสามารถที่จะสัมผัสกับสัตว์อสูรตัวนี้ในฐานเพาะพันธุ์ได้ และสามารถคัดลอก skill ของพวกเขา ฉันคัดลอกมันสำเร็จแล้วเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ นี่เป็นเพียงการทดสอบเท่านั้น ฉันเหลือเวลาอีกแค่สามเดือนในการฝึกงานในครั้งนี้ เพราะงั้นฉันยังมีโอกาสอีกมาก ในตอนนี้เธอน่าจะไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ นอกจากนี้นะท่าทางของเธอดูโอเวอร์มากเลยล่ะ ดอกแดนลีไลออนสีขาวของฉันบอกว่าอาการบาดเจ็บของเธอน่ะ มันก็แค่เล็กน้อยเท่านั้น ถ้ายังไงไว้ผมจะระวังให้มากขึ้นในครั้งต่อไป ขอบคุณมากเลยครับ ฉันแค่ต้องการจะทดสอบ skill การคัดลอกของฉันเท่านั้น แต่กลับกลายเป็นว่าฉันไปรบกวนการทำงานของเธอ ด้วยการบาดเจ็บเล็กน้อยของฉัน ถ้ายังไงไว้ฉันจะมาขอบคุณเธออีกครั้งในวันพรุ่งนี้ด้วยของว่างที่สัตว์อสูรตัวนั้นชอบก็แล้วกันเหล่าแพทย์ที่นี่นั้นจะใช้ skill การรักษาของสัตว์อสูรเพื่อรักษาการบาดเจ็บ ไม่ว่าการบาดเจ็บนั้นจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ฉันเดาว่าพวกเขากำลังพยายามเพิ่มความชำนาญใน skill ของสัตว์อสูร ด้วยคู่มือ skill ของฉัน ฉันสามารถเพิ่มระดับความเชี่ยวชาญของสัตว์อสูรของฉัน โดยการสอน skill เดียวกันอีกครั้ง นั่นมันก็เป็นเหมือนกับวิธีการโกง มันเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของการฝึกสัตว์อสูรของฉัน ยังไงก็ตามแต่คุณหมอคนนั้นก็ยังเป็นแค่ tamer ฝึกหัดเช่นกัน เมื่อ skill ของ tamer และสัตว์เลี้ยงตัวแรกถึงระดับหนึ่งแล้วล่ะก็ พวกเขาจะสามารถสมัครเข้าร่วมสมาคม tamer ได้ เมื่อสอบผ่าน tamer ฝึกหัดก็จะได้รับการเลื่อนขั้นเป็น tamer มืออาชีพ ด้วยสองพรสวรรค์ในการฝึกฝนนั้น ฉันสงสัยยิ่งนักว่าฉันจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการเปลี่ยนจาก tamer ฝึกหัดไปเป็น tamer มืออาชีพกันแน่นะสามเดือนต่อมา หนังสือ skill ของฉันถึงขีดจำกัดแล้ว โชคดีนักที่ฉันไม่ได้บันทึก skill ระดับต่ำไว้ ไม่งั้นมันคงจะเสียเปล่าไปมากเลยทีเดียวล่ะ Super Sight นั้นเป็น skill ที่ช่วยเพิ่มอัตราการมองเห็นตามชื่อของมัน ฉันคัดลอก skill นี้มาจากฝูงนกประเภทธาตุลมที่บินอยู่บนท้องฟ้าของฐานเพาะพันธุ์ และฉันก็ไม่คิดเลยว่า skill นี้จะช่วยเพิ่มประสาทสัมผัสได้ skill หลับสนิทฉันคัดลอกสิ่งนี้มาจากสัตว์อสูรระดับสูงของหนึ่งในผู้เพาะพันธุ์เนฟเฟอร์ สัตว์อสูรที่ใช้ skill นี้จะหลับลึกและฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว มันเป็น skill ที่ใช้สำหรับการฟื้นฟูพลังให้กับสัตว์อสูร ด้วย skill หลับสนิทและการรักษาอย่างรวดเร็วนี้นั้นทำให้ฉันสามารถประหยัดค่ารักษาสัตว์เลี้ยงของฉันได้มาก หากว่าพวกมันได้รับบาดเจ็บในอนาคต ฉันแน่ใจเลยว่าจอมเขมือบเหล็กของฉันจะเข้าใจว่าตอนนี้ฉันน่ะยากจนเกินไป ก็รู้อยู่แล้วว่าหนังสือ skill นี้จะมีขีดจำกัด แต่ว่าให้มาห้า skill สำหรับการเริ่มต้นแบบนี้มันก็น้อยเกินไปนะ บางทีฉันอาจจะต้องพัฒนาความสามารถพิเศษบางอย่างในการฝึกเพื่อเพิ่มหน้าของหนังสือเล่มนี้ ฉันจะต้องทำการเพิ่มเลเวลให้กับมัน เทมเมอร์จะพัฒนาความสามารถของตนเองผ่านการทำสมาธิ ด้วยการทำสมาธิพวกเขาจะเสริมสร้างปรับเปลี่ยนและขยายมิติของการฝึกฝนของตนเองอย่างต่อเนื่อง มิติการฝึกฝนที่มั่นคงยิ่งขึ้นสามารถรองรับสัตว์อสูรที่มีระดับสูงขึ้น และกำหนดข้อจำกัดที่เข้มงวดขึ้นสำหรับพวกมัน สัตว์อสูรจะเติบโตเร็วขึ้นด้วยสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นภายในมิติการฝึกฝน ด้วยมิติการฝึกฝนนี้เทมเมอร์จะสามารถทำสัญญากับสัตว์อสูรได้มากขึ้น เทมเมอร์สามารถเลือกได้ว่าจะพัฒนาส่วนใดนั้นตามแต่ที่ตัวเองต้องการ พรสวรรค์ของเทมเมอร์ก็จะแข็งแกร่งด้วยด้วยการปรับปรุงมิติการฝึกให้ดีขึ้น เป้าหมายของฉันในตอนนี้คือการขึ้นเป็นเทมเมอร์มืออาชีพภายในหนึ่งปี ใบรับรองผู้ฝึกหัดฐานเพาะพันธุ์เมืองธารน้ำแข็งใบรับรองการฝึกงานผู้เพาะพันธุ์ฉี่อยู่สำหรับการฝึกงานในครั้งนี้ ซึ่งเป็นบุคคลที่มีศักยภาพโดดเด่นในการฝึกงาน เอาล่ะในตอนนี้ได้เวลาไปรับจอมเขมือบเหล็กแล้ว รถบัสสำหรับไปฐานเพาะพันธุ์ไผ่เหล็กมาถึงแล้ว ประเทศที่ฉันอยู่ในตอนนี้นั้นเป็นที่รู้จักในประเทศตะวันออกโบราณอันรุ่งเรือง จากสายตาของประเทศอื่น เป็นหนึ่งในประเทศที่เก่าแก่ที่สุดและเรียกอีกอย่างว่าความรุ่งเรืองทางตะวันออก เมืองธารน้ำแข็งนั้นเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสองทะเบียนราษฎร์ประชากรของฉันอยู่ทางใต้เขตผิงเฉิง ซึ่งเป็นเขตชานเมืองของเมืองธารน้ำแข็ง อีกสิบกิโลเมตรถึงเขตผิงเฉิง คำเตือนโปรดระวังไฟฟ้าแรงสูง จอมเขมือบเหล็กนั้นเป็นสัตว์คุ้มครองพิเศษของเขตจับสัตว์ ฉันจะสามารถไปรับจอมเขมือบเหล็กที่ฉันจองเอาไว้ได้ เจ้าจอมเขมือบเหล็กของฉัน ฉันมาแล้ว ฐานเพาะพันธุ์ไผ่เหล็ก บันไดที่นี่สูงยิ่งนักไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงถูกทิ้งร้างเอาไว้ เอ๊ะ จอมเขมือบเหล็กอย่างนั้นเหรอ สวัสดี ฉันทำงานที่นี่ ฉันมีชื่อว่าหลินสิวจู่ พนักงานโดโจไม้ไผ่เหล็ก เหตุใดเขาถึงไม่จ้างคนปกติกันนะ ไม่ต้องตกใจไปนี่น่ะเป็นแค่คอสตูมเท่านั้น ที่ฉันตกใจนั่นก็เพราะว่าชุดคอสตูมของเขา ใครกันที่คิดให้สวมชุดร้อนๆแบบนี้ตอนอยู่ข้างนอกกันนะ ฉันคือฉี่อยู่นี่คุณไม่ร้อนอย่างนั้นหรอ ทำไมถึงต้องมาใส่อะไรแบบนี้ด้วยล่ะ ฉันทำสิ่งนี้เพื่อให้เข้าใจความรู้สึกของจอมเขมือบเหล็ก นายน่ะจะต้องทำความเข้าใจพวกมันให้ดีกว่านี้ เพื่อที่จะสามารถเพาะพันธุ์พวกมันได้ดี นี่น่ะเป็นสิ่งพื้นฐานที่ดีที่สุดของผู้เพาะพันธุ์ที่ควรเรียนรู้เอาไว้นะ ก็มีเหตุผลล่ะนะ ถ้าหากว่าฉันจำไม่ผิดนายจบเอกวิชาเพาะพันธุ์สินะ ฉันพูดถูกใช่ไหม นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าเหตุใดนายถึงเข้าใจฉัน โอเค ถ้าดูจากเสียงที่อยู่ภายใต้ชุดคอสตูมนี้ก็คงเป็นผู้หญิงสินะ คุณพูดถูกแต่ว่าฉันยังเป็นมือใหม่อยู่เลยนะ ฉันคงไม่สามารถไปเทียบอะไรกับพี่หลินได้หรอก พูดประจบประแจงเชียวนะ ฉันสามารถขายชุดสองตัวนี้ให้นายในราคาถูกๆได้นะ หลังจากที่นายได้รับสัตว์อสูรของนายไปแล้ว นี่ฉันได้รับส่วนลดเพียงเพราะว่าเรียกเธอว่าพี่อย่างนั้นหรือ เธอจึงพยายามที่จะขายชุดให้กับฉัน พวกเรามาคุยกันข้างในดีกว่า เธอคงจะต้องหลงรักในแพนด้ามากเลยสินะ ฉันก็หวังว่าเธอจะไม่พยายามขายเสื้อสแวกเตอร์ตัวนี้ให้กับฉันนะ
เอาล่ะในตอนนี้เอกสารของนายก็ถูกเก็บไว้หมดแล้ว นายสามารถรับสัตว์อสูรของนายไปได้เลยนะในวันนี้
จริงอย่างนั้นเหรอ แล้วฉันจะสามารถไปเลือกได้ตอนนี้เลยไหม
อาจจะต้องบอกเลยว่านายมาช้าไปหน่อยนะ ถ้าหากว่านายมาไวกว่านี้หน่อย นายก็อาจจะสามารถเลือกจอมเขมือบเหล็กได้นะ ในตอนนี้จอมเขมือบเหล็กของเราน่ะ เหลือเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น นอกจากนี้ร่างกายและบุคลิกของจอมเขมือบเหล็กยังมีปัญหาเล็กน้อยอีกด้วย
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมเหตุการณ์แบบนี้คล้ายๆกับแอดในโปเกมอนเลยล่ะ นี่มันจอมเขมือบเหล็กหรือว่าพวกสล็อตกันแน่นะ
นี่ไม่ใช่ฤดูที่พวกเขาจะทำงานนะจอมเขมือบเหล็กที่ตัวใหญ่ มักจะเชื่อฟังมากกว่า แต่ว่าจอมเขมือบเหล็กที่มีอายุน้อยกว่าจะกลับมีชีวิตชีวามากกว่า
นั่นมัน
ใช่แล้วล่ะ
มันก็ดูปกติสำหรับฉันนะ เอาล่ะเห็นทีฉันคงต้องขอถอนคำพูดแล้วล่ะ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
โอเคครับ ก็จบกับตอนที่ หก กับตอนที่ เจ็ด ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เรียกได้ว่า อุ้ยทำไมน้องน่ารักอะไรแบบนี้นะครับ ได้หมีแพนด้ามาเป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนกับเรื่องสุดยอดมนุษย์ถ้ำที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ เรียกได้ว่ามันจะน่ารักอะไรขนาดนี้สำหรับตอนต่อไปนะครับ คาดการณ์ว่าเดี๋ยวผมมาให้อีกทีวันพุธนะครับ เนื่องจากว่าเนี่ยหลีในวันพุธนี้ไม่มีผมก็เลยต้องอ่านล่วงหน้า แล้วลงตอนที่ แปด ตอนที่ เก้า ให้นะครับ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าไม่ได้ยังไงก็ต้องขออภัยด้วย ไว้มาดูอีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไง ไว้เจอกันอีกทีครับ สวัสดีครับ